5 เคล็ดลับดูแลผิวสวยก่อนเดินทาง ช่วงนี้นะคะก็เป็นวันศุกร์แล้วเสาร์อาทิตย์ท่านใครเนี่ยมี plan จะไปเที่ยวนะคะ วันนี้เกดให้เทคนิคค่ะ ก่อนเดินทางเราดูแลผิวให้สวยใสได้นะคะ ข้อแรกค่ะคือการเคลียร์ผิวให้สะอาดก่อน ถ้ามีเมคอัพเราควรทำความสะอาดผิวล้างเมคอัพออกก่อนนะคะ ถ้ายิ่งเดินทางกลางคืนนอนหลับพักผ่อนไปจะได้ไม่มีเมคอัพหรือว่าสิ่งสกปรกอยู่บนใบหน้านะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ การบำรุงยังสำคัญตื่นเช้ามาต้องรีบทามอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวให้ผิวเราชุ่มชื้นและทาครีมกันแดดด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ค่ะ น้ำดื่มสำคัญมากๆ ตลอดการเดินทางควรจะจิบน้ำดื่มให้ได้ตลอดเพราะว่าถ้าขาดน้ำดื่มแล้วผิวเราจะแห้งทำให้เกิดลอกเป็นขุยแต่งหน้ายากด้วย แล้วก็เกิดริ้วรอยได้ง่ายฝ้ากระก็จะเห็นชัดด้วยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มีเวลางีบได้ต้องงีบนะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วเวลาตื่นมาตาเราจะโหล ผิวเราจะโรยค่ะ ดูไม่สวยไม่สดชื่นเลย และข้อที่ 5 เวลาไปเดินทางไหนๆเนี่ยพยายามยืดเส้นยืดสาย ทั้งแขนขาด้วยนะคะ ไม่ฉะนั้นเนี่ยพอเส้นยืดหรือว่าปวดเมื่อยเราก็จะทำให้ใบหน้าเราบูดเบี้ยวด้วยเหมือนกัน ไม่มีอารมณ์ที่จะเดินเที่ยวนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับดีๆ ฝากจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่ดูแลผิวเป็นฝ้ากระจุดด่างดำอยู่เกดฝากนะ ตัวบำรุงตัวเด็ดเลยที่ช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้แบบดีมากๆเลยตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นฝ้านี่เลยค่ะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY เกดเองก็ใช้ตัวนี้ด้วยบำรุงตัวนี้จะช่วยลดเม็ดสีเมลานิน ช่วยในเรื่องของผิวให้กระจ่างใสขึ้นสำหรับคนที่มีผิวหน้าหมองคล้ำไม่สวยไม่ใสนะ ตัวนี้ช่วยบำรุงเลย และลดริ้วรอย แก้อาการแพ้สารด้วย ไม่ทำให้เราเนี่ยออกแดดแล้วแสบแดง หรือว่าใครเนี่ยต้องออกไปตะลุยแดดไปเที่ยวชายหาด หรือว่าไปโดนแดดนะคะ ตัวเซรั่มตัวนี้จะทำให้ผิวของเราลดอาการแสบแดง ตอนที่หลังจากกลับมาเที่ยวก็คือต้องรีบโปกเลยนะคะ ทาเยอะๆก็จะทำให้ฝ้ากระจุดด่างดำลดลงด้วย ตัวนี้ใช้เช้าเย็นค่ะ เน้นย้ำเลยนะว่าควรใช้ร่วมกับครีมกันแดด เพราะไปเที่ยวไหนๆก็มี UV หนีไม่พ้นกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ BB กันแดด KETHY SPF 50 PA 3+ ที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้มเข้าได้ทุกสีผิว และก็ทาทับเมคอัพระหว่างวันได้ ขนาดใหญ่บึ้มเลย 100 กรัมนะคะ ตอนนี้เกดก็มีโปรโมชั่นด้วยเป็นทั้งเซตเลย รวมทั้งสบู่ด้วยนะคะ ก็จะมีเซรั่มลดฝ้า BB กันแดด สบู่อีก 2 ก้อนในราคา 1,340 บาท จัดส่งฟรีทั่วไทย แถมฟรีกระเป๋าน้องดิสนีย์ลายมินนี่ค่ะ รีบหน่อยนะคะ ทักเข้ามาที่ไลน์ ID นี้ได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ